สวัสดีครับแอดมินโจจาก Gu Like Com นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแขนจับจออีกตัวหนึ่งจาก ergonoz นะครับ นั่นคือรุ่น Astro Single นะครับ Astro Single เนี่ยมันเป็น Gas Spring นะฮะ packaging จะออกมาเป็นอย่างนี้เลย เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมากๆนะฮะตัวนี้ผมใช้เป็นการส่วนตัวด้วยนะ แต่ว่าผมใช้แบบ สองขานะครับ ก็ใช้ในห้องตัดต่อนี่แหละ เพราะว่าดีไซน์มันเนี่ยขาวแล้วก็สวย มันดูล้ำๆแบบยานอวกาศมากๆเลย ก็คือใครที่ทำคอมพิวเตอร์เซตสีขาวเนี่ย ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะ ในวันนี้นะฮะเราแกะกล่องตัวที่เป็นแขนเดี่ยวก่อนนะครับ นั่นคือ Astro Single มาดูตัว Packaging กันนะครับ Packaging ก็มาในรูปแบบของกล่องกระดาษ ตรงนี้ก็เป็นแบรนด์ ergonoz นะครับ นี่ก็เป็นรุ่น Astro Single Gas Spring Monitor Arm ก็เป็นฟีเจอร์ต่างๆนะครับ Skill Lock Insert Visa Play นะเป็น Fast Insert Modern Design Aluminum Body แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆฮะเขาก็ระบุไว้ทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง เช่นกัน ด้านหลังนี้ก็จะมีรูปแขน Monitor Arm นะครับ แล้วก็มีบอกว่าตรงไหนปรับได้กี่องศานู่นนั่นนี่ รูปแบบกล่องกระดาษนะเป็นสีดำอย่างนี้ เรามาดูด้านในกัน ด้านข้างนี้นะฮะก็จะเป็นฟีเจอร์นะครับ เช่นรองรับจอที่ สิบสามถึงสามสิบห้า นิ้วนะครับ มี VESA Mount นะครับ ทั้ง เจ็ดจุดห้า มิล แล้วก็ สิบ มิลหมุนจอได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ก้มเงยนะครับ ปรับเอียง ปรับเอนอะไรได้กี่องศาว่าไปเป็น Fast Insert นะครับ แล้วก็มี Cable Management ครับตัวเก็บสาย ยู เอส บี Port ให้นะครับ รองรับจอโค้งนะครับ แล้วก็รับรับน้ำหนักจอได้ถึง สิบสอง กิโลกรัม เรามาดูด้านในกันนะฮะแกะกล่องออกมานะฮะ ก็มีคู่มือก่อนเลย ergonoz นะครับ วิธีการใช้นู่นนั่นนี่ วิธีการประกอบนะฮะหนึ่งเล่ม มีแขนท่อนหนึ่ง แล้วก็มีแขนท่อนที่สอง ดูดีเลยเห็นไหมเป็นอลูมิเนียมดีไซน์นะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลย ด้านล่างก็เป็นที่จัดเก็บสายนะครับ อุปกรณ์นะครับ ชุดน็อต เบ้ายึดนะครับ เบ้ายึดไหนอีกหนึ่งตัว VESA Mount นะครับ มีทั้งรู เจ็ดจุดห้า ทั้ง สิบ เซน หรือ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า มิลกับ หนึ่งร้อย มิล เป็น Fast Insert เสียบเข้าไปอย่างนี้เลย แล้วก็ล็อกล็อกน็อตตัวหนึ่ง ด้านล่างก็มีตัวฐานนะฮะ กับสาย ฐานกับสายมาให้ แล้วก็มีตัวยึด หนีบโต๊ะ ผมหนีบโต๊ะอย่างนี้ ก็นี่คือสิ่งที่อยู่ด้านในนะครับของกล่อง ก็วิธีการประกอบนะครับ ก็เริ่มจากตัวฐานกับตัวนี้ก่อนเลย เอาฐานกับตัวยึดเนี่ย ใส่เข้าไป แล้วก็ ล็อกซะ วิธีการประกอบมันง่ายแสนง่ายคือเราสามารถเดาได้นะ ไม่ได้ยากอะไร ด้านบนนี้นะฮะเขาก็จะมีตัวยางมาให้ คือกันไม่ให้โต๊ะคุณเป็นรอย ตอนนี้พอเราไขน็อตเข้าไปครบเรียบร้อยนะฮะ เราก็ติดแผ่นยางได้ ติดแผ่นยางกัน ที่เขาให้มา แล้วก็หนีบกับโต๊ะ เดี๋ยวผมขอหนีบในมุมนี้แล้วกันนะ หนีบมุมนู้นเบื่อแล้ว อ่าหนีบกับโต๊ะก็ ง่ายๆอย่างนี้เลย สายให้มา ยู เอส บี ก็ไปต่อกับคอม หรือใครไม่ต่อก็เอาออก ติดตั้งเสร็จแล้วก็ตัวล่างเสียบ ให้ช่องเก็บสายอยู่ด้านล่างนะ แล้วก็ตัวบนเสียบ ตัวบนเนี่ยสามารถ ปรับตัว สปริงได้นะฮะ ก็จะมีเครื่องหมายบวกลบตรงนี้แล้วก็ขันเอา ถ้าไม่ขันก็ดีดขึ้นอย่างนี้ ดีดแรงมากเลยนะ เพราะมันเป็นแก๊ส คือถ้ามันมีจอเนี่ยเป็นตัวที่ค้ำอยู่เนี่ย มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาหรอก ส่วนตัวนี้นะฮะ ดูตามเลยนะ แหวนตัวเล็กสีขาวอยู่ด้านบน แล้วก็เสียบเข้ามา แล้วก็เอาแหวนตัวใหญ่ในรองอันที่สอง แล้วก็ด้านล่างเราก็จะใส่ สกรูเข้าไป ตัววีซ่าเนี่ยเราก็ไปติดหลังจอ ก็ดูว่าจอเราโค้งมากโค้งน้อยเท่าไหร่ก็จะมีตัวรองมาให้นะครับ เป็นพลาสติกดำๆรอง มา ติดจอกัน วันนี้ใช้จอตัวเดิมนะฮะ ยี่สิบสอง นิ้ว งบน้อย คงไม่ได้ใช้จอใหญ่มือถือมาอะไร ใส่วีซ่าเมาส์นะครับ เอาตัวที่เป็นน็อตเนี่ยอยู่ด้านบน แล้วก็วางมาเลย ดูว่าลักษณะจอของคุณเนี่ยโค้งมากโค้งน้อยยังไง ถ้าโค้งมากก็ กลัวมันจะมีปัญหา ก็ใส่ตัวแหวนรองเขานะฮะเขามีแหวนรองให้ spacer เนี่ย มีมาให้ก็ใช้ไปไม่เสียหาย ก็ดูว่าวีซ่าเมาส์ของคุณเนี่ยเป็น แบบไหนนะครับ เจ็ดเซนหรือว่า สิบเซนนี่ของผมเป็น สิบเซน ผมก็จะใช้รูนอกนะ รูนอกก็เสียบเข้าไป ลอง spacer ยัดเข้าไปในรู ไขน็อตให้แน่นสี่ตัว สังเกตดูนะ ตรงนี้มันเดือยขึ้นใช่ไหมคุณก็เสียบลงไปเงี้ย เสียบตรงๆเลย อ่า พอเสียบเสร็จปุ๊บ มันจะมีให้ใส่น็อตตัวหนึ่ง ก็ใส่ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ปรับขึ้นปรับลงนะฮะ จะซ้ายจะขวาก็คือลองเล่นน้ำหนักดูนะครับว่าถ้าจอเนี่ย ใส่จอเข้าไปแล้วคุณกดลงแล้วมันไม่เปลี่ยน position หรือดันขึ้นแล้วมันไม่กระเดิดขึ้นไปก็แปลว่าเป็นน้ำหนักที่ใช้ได้ ปรับแข็งอ่อน หมุน ได้หมดเลยนะครับ กลไกมันดีมากๆ ตัวนี้ นี่ฮะการทำงานคร่าวๆของมันนะ เจ้าตัว Astro Single นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแขนจับจอที่ผมแนะนำเลย แล้วก็ชอบเป็นการส่วนตัว ตัวนี้ผมใช้จริงนะ แต่ตัวสองแขนเนี่ยบอกว่ามันจะมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่าถ้าจอคุณเป็นจอโค้งเนี่ย มันปรับยากที่จะให้จอเนี่ยมันตรงกันเป๊ะหรือไม่มีสเปซระหว่างกันนะ แต่ถ้าเป็นแขนเดียวอะจบยังไงก็ไม่มีปัญหาแน่นอนสนนราคานะครับ Astro Single อยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วถ้าเป็นแบบ two arm Twin เนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายของ ergonoz ทั่วประเทศได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Gu Like Com นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ